เอาไปย่างพี่น้อง ก็ได้แต่ปลานิล อือหือ ปลาหาไม้ใหม่เนื้อหวานแท้ นี่ไงพี่น้อง ไข่ปลาหมอ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้ ผมก็จะมาตกปลากันแล้วพี่น้องอยู่ในร่องน้ำนี่แหละครับตกปลาหมอ นี่ กำลังขึ้นอยู่พี่น้อง มันขึ้นเตรียมอยู่ข้างปลาพุ่น มื้อนี้เช่นเดิมครับ ล้ำขนมปังครับพี่น้องแล้วก็นมแมว สูตรเดิมเช่นเดิม มื้อนี้ผมใส่ชิงหลิวครับ ชิงหลิวตก ชิงเหลียวสองเมตรหกสิบบ่ฮู้สิโยนถึงมันบ่ บางตัวมันอยู่ใกล้ปลาพุ่นครับอยู่ข้างปลา โอเคเดี๋ยวมื้อนี้ผมก็จะลองตกเบิ่งครับพี่น้อง จะฝ่าเบื่อนะครับคลิปตกปลาหมอ เพราะว่าหน้าฝนมาเขาก็จะหนีครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมจะสมทุนครับพี่น้อง อ้าวเม็ดแรกพร้อมแล้วครับ ผมใส่ตะกั่วหนักเกินพี่น้อง ตะกั่วเม็ดใหญ่ครับ เห็นบ่ครับเห็นทุ่นบ่เนาะ มันเหลี่ยมเหลี่ยมตาเลยเนาะ เอาละครับ เอาละครับ ตอนนี้กำลังเล่นทุ่นอยู่ครับพี่น้อง เมื่อกี้ทุ่นจมวูบลงเลย อุ้ย ไปแล้วครับไปแล้ว ลงไปเก่าเลยพี่น้อง มาแล้วครับจมแล้วจมแล้วโอ้โหไม่อยู่พี่น้อง อือหือ ลมแห้งครับพี่น้อง พัดทุน หรือว่าเป็นปลากระดีครับพี่น้อง ไปแล้วครับไปอีกแล้วนี่ไม่อยู่อีกแล้วเนี่ย ฟ้าวหลายดอกเลยเนี่ย <laughs> บ่ติดเบ็ดให้เลยพี่น้องเนี่ย ตุ่นก็จมเนาะเนี่ย อืดนี่อยู่บ่บ่เนี่ยอยู่บ่บ่เนี่ยบักใหญ่เลยพี่น้องบักใหญ่เลยอุ้ย อ๋อตัวนี้ไหม ขาวจั๊วะหน้าย่างแท้ เดี๋ยวมื้อนี้สิย่างพี่น้องกินน้ำครับ มาเบิ่งมื้อนี้ผมจะได้พอหาตัวบ่เพราะว่าผม ติดเตาไปทาแล้วพี่น้องว่าจะย่างปลาเข็งกินครับมื้อนี้ มันจะ ดีบ่เป็นเคล็ดอีหยังบ่ <laughs> ไปอีกแล้วไม่อยู่ ผมว่าผมมั่นใจว่าได้ว่าจะได้ปลานะผมก็เลย ติดเตาไว้ถ่าเลยพี่น้องเตรียมพร้อม ย่างปลาเข็งแม่ไข่กินครับพี่น้อง มาเบิ่งผมสิได้พอหาตัวบ่มื้อนี้ ทุนเหลือหน่อยเนี่ย เดี๋ยวผมต้องปรับทุนใหม่ครับพี่น้อง เมื่อขึ้นเยอะใกล้ๆนี่ครับพี่น้อง นี่ อยู่สิครับโอ้โหเป็นปลานิลพี่น้องเอ้ย ปลานิลครับ ตัวสวยด้วยสิ อือหือ ตัวสวยด้วย อืม โอ้ยคันหักซะเนาะ คันหักซะเนาะ คันยังน้อย ชึบ เอฟเลย ปลานิลตัวเมื่อกี้ผมก็เก็บไว้ก่อนครับพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้ผมจะมาย่างปลาสู่พี่น้องกินท่านบ่ได้ปลาเข็งผมก็จะย่างปลานิลล่ะครับพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วนี่ไงหมอมาแล้วโอ้ยหลุดซ้ำ หลุดหลุดหลุด ไปแล้วครับไปแล้วครับ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับไม่เหลือครับไม่เหลือ ไม่เหลือ โอ้พี่น้องไอ้ปลานิลอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ผมว่าจะมาหาปลาหมอไปย่างพี่น้อง ไปได้แต่ปลานิล อือหือ ขออนุญาตเด้อมื้อนี้ครับผมบ่ได้ปลาหมอผมขอกินปลานิลเด้อครับ ขออนุญาตมากๆเลยมื้อนี้ ตัวใหญ่ซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวยกขึ้น เดี๋ยวค่อยยกครับเดี๋ยวคันหัก อืด ชึบ มาแล้วมาแล้ว กินปลานิลแล้วมันนี่พี่น้องเลยบ่ได้ปลาหมอ ตัวใหญ่ครับ เหงือกแดง เดี๋ยวปลาหมอตัวเดียวพี่น้องเลย ปลาเนี่ยบ่เข่าเลยครับ ปลาหมอบ่เข่าเข่าตะปนินก็เลยเศร้าครับพี่น้องมื้อนี้บ่หมานปานใด นะครับพี่น้องย่างกินครับเป็น ปลาหมอไม่ไข่ด้วยนะไข่เต็มท้องเลย ย่างสู่พี่น้องกินแซ่บๆเนาะครับ ไฟจะเป็นทานพอดีพี่น้อง อ๋อ มาครับพี่น้องบัดนี้ปลาเขาก็สุกแล้วพี่น้อง น่ากินบ่ครับพี่น้อง บัดนี้ผมเฮ็ดน้ำจิ้มครับน้ำจิ้มง่ายๆสูตรผมเลยครับ แบบง่ายๆเลยครับ นี่นะครับ ใส่ผงนัวไปครับ น้ำปลา เป็นเฮ็ดแจ่วเนี่ยเขาใส่น้ำปลาอย่างเดียวบ่ได้ครับมันเค็มเกินครับ เขาต้องใส่น้ำต้มครับพี่น้อง ใส่น้ำต้มเอา ชืบอ่านี่ บักนาวครับพี่น้องบีบลงไป เห็ดแบบง่ายๆเลยกินง่ายๆเลยพี่น้อง บ่ได้ไปตำพริก ซีฟู้ดนี่อย่างยาก นี่ สำนี้ก็กินได้แล้วพี่น้อง แซ่บคือเก่าพี่น้อง แต่เจียวแบบนี้มันจะหอมครับ ถ้ามีข้าวเหนียวยิ่งดีเลยครับมื้อนี้มื้อนี้ผมบ่มีข้าวเหนียวเลยมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องเจียวเฮา ง่ายๆครับเจียวพริกผง เขา นี่ ข้าวเหนียวบ่มีกินข้าวเจ้าครับมื้อนี้ มาเด้อพี่น้องทุกคนครับกินข้าวกันครับวันนี้ เดี๋ยวแล้วกับข้าว ปลาห่อนๆตกมาแล้วกินเลยพี่น้องเนื้อหวานแท้ เนื้อมันจะหวานมากเลยแหละ ปลาสดๆครับ เชิบ ก็จะตกปลาหมอ มาย่างสู้พี่สู้พี่น้องกินเนาะปลาหมอไข่เนาะมันมันบ่เข่าครับ มันนี่ปลาบ่เข่าครับเข่าแตะปลานิ้น นี่ ปลาหมอนี่ นี่นี่พ่พี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยครับเนี่ย มีแต่ไข่ หนุนด้วนเลยไข่ใหญ่สันแม่เนี่ยเนี่ย ส่วนปลานิ้นน่าจะบ่ไข่หรอกครับ โอเคครับมากินข้าวกันนะพี่น้อง
ก็สวัสดีอีกครั้งครับพี่น้องครับมาเด้อมาเด้อครับกินข้าวกันครับ ปลาหาไม้ใหม่เนื้อหวานแท้ ปลาเข็งนี่เนื้อไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง เหลืองอลามเลยเดี๋ยวกินไข่ปลาเข็งก่อน อือหือ ไข่ใหญ่ใหญ่พี่น้อง ปลาหมอนี่ก้างมันหลายครับพี่น้องต้องระวังค่อยๆกินครับเพราะก้างมันหลายมากเลย อือหือ มาครับพี่น้อง เนื้อกระไรปลาอ้วนครับ กับเจียวเปรี้ยวๆ อือ ปลาเนื้อปลาไหม เนื้อหลายๆ เนื้อหวานๆครับพี่น้อง แล้วก็กินแต่เนื้อมันเนาะอืม เอาแต่เนื้อมันกินพี่น้อง
นี่ พี่น้อง ใส่เข้าไป ตักพริกใส่ เผ็ดเผ็ดเปรี้ยวเปรี้ยว บ่เค็มครับแจ่วเผ็ดแบบนี้บ่เค็มครับแต่ถ้าน้ำปลาอย่างเดียวมันเค็มเกิน เค็มหลายก็อันตรายครับ มาเด้อพี่น้องเนี่ย ก็โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วพี่น้องหิวข้าว ตอนนี้ก็ น่าจะสิบโมงเช้าละเพราะว่าผมตกตั้งแต่เช้าละ ก็กินบ่หมดหรอกครับพี่น้อง เก็บไว้ให้แมวน้ำครับ เหลือตัวหนึงพอพอตัวดอกเหลือเก็บไว้ให้แมวน้ำ ส่วนเจียวแซ่บมากพี่น้องเผ็ดแบบง่ายๆใช่ละแซ่บ แต่ว่าเผ็ด <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ว่าจะตกปลาหมอปลาหมอแม่ไข่มาย่างสู่พี่น้องกินแต่ว่ามันกับบ่เข้าครับ เข้าแต่ตัวเดียวแล้วก็วัดหลายเทื่อก็บ่ติด แบบวันนี้มันสองตัวก็เลยมาย่างใหม่ๆเนื้อหวานๆสำหรับ หมายปลาทะเลพี่น้องเนี่ย หมายตกปลาทะเลนี่ผมจะ ห่างๆจังน้อยหรือว่าอาจจะ เบิ่งในจังหวะเพราะว่า หมายตกปลาทะเลนี่คำว่าตกปลาทะเลมันมันต้องใส่งบหลายครับ ใส่งบหลายมากคือ กุ้งเนี่ยต้องมีละร้อยกว่าบาทสองร้อย ค่าข้าวค่าน้ำค่ากับข้าว แม่นบ่ล่ะค่าน้ำมันรถมันก็เลยหลายบาทนะครับ อาจจะ บ่ค่อยได้หาหมายหรือว่า ไปตกแถวๆวังพวกพวกกัน อาจจะบ่ได้ไปจัดทริปหรือว่า ไปหาแนะนำบางงานบางนี้ให้เพราะบันไดครับพี่น้องเนาะ ผมอาจจะไปตกอยู่แต่ว่าจะไปตกแบบวังหมู่พวกกันนะที่ฮู้จักกันนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็กินปลา ย่างปลาลูกก็ไปโรงเรียนแม่บ้านเฮ็ดงานครับ ก็โอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ถือว่าแซ่บอยู่ ไต่มาก็ย่างกันเลยเนื้อหวาน จะไม่ขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์มารับชมมาให้กำลังใจพี่น้องเนาะขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณจากใจเลยครับพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ แมงวันก็หลาย